ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ยังอยู่ที่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2023 นะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมบูธฉางอันทำไมต้องเป็นฉางอันนะฮะ หลายคนยังไม่คุ้น แต่จะบอกว่าฉางอันเนี่ย เตรียมแล้วนะครับ เข้ามาตั้งบริษัทในเมืองไทยมีออฟฟิศอะไรแล้วกำลังศึกษากำลังเจรจานะครับ เดี๋ยวพาไปดูความยิ่งใหญ่ของฉางอัน นะฮะ โอ้โหเขาเปิดตัวรถใหม่ในงาน แล้วผมเคยดูรู้จักเข้ามาสักพักแล้วนะครับ แบรนด์นี้ บอกเลยว่า ไม่ธรรมดานะครับ นี่คือฉางอันนะฮะ เนียนเลยนะครับ นี่ฮะรถไฟฟ้า คือจะไปเร็วเนี่ยก็ต้องเอารถไฟฟ้าเข้าไปขาย แต่ขายสักพัก ถ้าตัดสินใจขายปีนี้ 2023 เดี๋ยวคุณต้องประกอบนะครับ นี่คือ C6 สไตล์ crossover คือ detail สเปคแบตเตอรี่มอเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ให้เห็น พัฒนาการเพราะว่ารถจะขายได้ไม่ได้เนี่ย ความสวยก็สำคัญ แต่ก่อนรถจีนเนี่ย ได้ยินชื่อแนวเนี่ย คือฉางอันเนี่ย แต่ก่อนไม่ค่อยสวยบอกเลย ให้ดูพัฒนาการของเขา ไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยทำไว้ก็ได้ คุณดูเอาว่าผ่านไป ตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ผ่านมาเข้าปีที่ 5 เขาเปลี่ยนแปลงอย่างไร เขาจะไปได้ไหม ครับ แล้วที่น่าสนใจก็คือ ฉางอันเนี่ย นอกจากเขามีรถเล็ก อยู่ที่จีนที่เขาขายดีคือรถกระบะหน้ายาวแบบของเราเลย สไตล์ one ton pickup นี่คือกระบะไฟฟ้าของฉางอัน นะฮะ เส้นสายดีไซน์ คือแบบ น่าใช้เลย เนี่ยอันนี้โลโก้เขานะครับ ชุดโคม ลายล้อต่างๆ เนี่ยฮะเป็นกระบะไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่วางอยู่ด้านล่าง นะฮะนี่แบตเตอรี่ ให้ดูเส้นสายดูขนาดของตัวรถ มีความบึกบึนโป่งซุ้มล้อต่างๆ ดีไซน์โอเคเลยครับ ช่วงล่างด้านหลังเป็นแหนบนะฮะ แต่เป็นแหนบบรรทุกเพราะว่าลูกกระบะสั้น แล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อ เนี่ยฮะฉางอัน EV นะครับ เป็นรถกระบะไฟฟ้า ที่น่าสนใจคือมีออฟฟิศแล้วในเมืองไทย เอ๊ะหลอกเราหรือเปล่า ฝาถังน้ำมัน มันต้องเปิดจากข้างในนะครับ
Let me help you.
โอเค thank you very much เดี๋ยวเขาจะเปิด นี่ครับ ที่ชาร์จ นะฮะ รองรับทั้ง AC แล้วก็ DC AC เนี่ยใช้ถูกแต่ตัวนี้ก็จะเป็นหัวชาร์จของจีนเขาอยู่นะครับ เฮ้ยดูดีเลยนะครับ ผมว่าเส้นสายต่างๆ คือมีดีเอ็นเอมีพัฒนาการฉางอันเนี่ยผมเคยเจอเขาทำรถกระบะมาสักพักแล้วลุ้นนะครับเขาจะเอารถเก๋งหรือเอารถกระบะเข้าไปขายเมืองไทย ชุดเกียร์ต่างๆได้ feel ขับรถตรวจการรถ SUV นะครับ นี่ก็เป็น gen ใหม่แล้วนะดูจากตัว ภาษาในการออกแบบต่างๆ ฉางอันนะครับ โอ้ด้านหลังกว้าง เห็นอย่างหนึ่งนะเห็นว่าตัว หัวเก๋งเนี่ยตัวห้องโดยสารเขาใหญ่ ห้องโดยสารเขาใหญ่ นะฮะ ก็รอลุ้นกันนะครับ และในงานเขาก็ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่เหมือนกัน อยู่บนเวที นะครับฉางอันนี่ใหญ่จริงครับ นี่ฮะเป็นรถ concept car เป็นแบบ crossover นะ จะเป็นกระบะก็ไม่จะเป็นเก๋งก็ไม่นะครับ เป็น crossover ตัวนี้เป็น concept car ของฉางอัน ก็เรื่องการดีไซน์ต่างๆเนี่ย ทัดเทียม แบรนด์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันจริงๆฉางอันเขาเกิดมานานแต่เขาไปในแนวแบบ รถเล็กรถบรรทุกอะไรซะเยอะนะครับก่อนหน้านี้ วันนี้มาแนว รถบ้านแล้ว นะฮะ ทาง ราชการไทยเราก็พยายามโน้มน้าวให้ฉางอันมาลงทุนในเมืองไทยอยู่เหมือนกัน ก็อยากให้มานะครับก็ สร้างสีสันตัวนี้ S7 ตัวนี้มาใหม่เลย ที่เปิดประตู ซ่อนไว้ใน แผงประตูเลยนะครับโอ้โหไฟท้ายอลังการจริงๆ เฮ้ย โลโก้ฉางอัน แบบใหม่นะครับ นี่ฮะ มีกล้องเอ้าเซ็นเซอร์วางตรงนี้อีกตัวหนึ่งเหรอ น่าจะเป็นในตัว step sensor เวลาเปิดประตูท้ายนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จับคน เซ็นเซอร์กันระยะอยู่ด้านล่าง นี่คือฉางอัน เป็นไฟฟ้าครับ นะฮะ ดีไซน์เบาะนั่งอะไรต่างๆสไตล์ GT หมดเลยนะครับ รถเล็กๆเพื่อคน บ้านหลังเล็กก็มีเช่นกันครับ เนี่ย เฮ้ยน่ารักอ่ะเป็น3ประตูครับ เนี่ย โอ้โห สีสันสไตล์ลูกกวาดประตูเปิดกว้างมาก นั่งได้5คน นะฮะ เฮ้ยแนวน่ารักอ่ะ แนวน่ารักเลยคันนี้ ลูมินนะครับ ชื่อว่าลูมิน เฮ้ย มาเป็นรูผมได้ยังไง หน้าตาเหมือนแบบตาปรือนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ลูมิน อ๋อ ไม่ใช่ตาปรือเขาแบบว่ายิ้มตาหยีนะฮะ ให้ดูหน้าตาตรงๆนะครับ ฉางอันลูมิน เป็นสไตล์แบบว่า รถแบบ city car นะ อ๋อ เป็น EV City Car เป็นแนว low speed EV ไหม นะครับ ชาร์จ AC ที่บ้าน แบบนี้พวก ประเทศอย่างทางลาวทางอะไรเขาจะชอบนะครับ ชาร์จช้าไม่ต้องการการชาร์จแบบ DC อันนี้ชาร์จได้แค่ AC นะครับ ชาร์จช้า ชาร์จแบบกระแสสลับ ลูมิน ฉางอันลูมิน เฮ้ย ถ้าเข้าไทยนี่ ผมต้องพรีเซนเตอร์แล้ว แล้วก็บอกว่าลูมินนะ SL03 โห ตัวนี้เท่เลย โห อลังการมาก ของแบบจัดเต็มนะครับ SL นี่ หน้าต่างประตูแบบ light frame ภายในนะครับ อันนี้โลโก้ใหม่ของเขานะ มาพร้อมกับยุครถไฟฟ้าเลย ฉางอันนะครับ ตัวนี้ฉางอันลูมิน ตัวนี้ SL3 ครับ ยังติดใจลูมินคันนั้นอยู่ อ้าว ตัวนี้เติมน้ำมันนะครับ ถ้าซื้อไปใช้ก็ป้ายน้ำเงินนะครับ โอ้โห ไฟท้ายเท่ไป นะฮะ โอ้ SL03 นี่น่าจะเป็นรถใหม่ เพราะว่าจอดเยอะมาก แล้วมีรถ SUV อีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ที่มาดูที่สนใจก็คงเป็นตัวนี้แหละครับ รถกระบะไฟฟ้า นะฮะ รถกระบะไฟฟ้า โห มีกล้องรอบคัน นี่ไฟเลี้ยว ขอดูอีกทีหนึ่ง เรามันคอกระบะอยู่แล้ว Drive Mode นะครับ นี่ Drive Mode เกียร์เข้าแบบนี้ นะครับ สเต็ป ขึ้นลงนะฮะ ถอยหลัง แต่เกียร์เป็นเกียร์เนี่ย เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เข้าเกียร์แล้วมันจะเด้งกลับมาตรงกลาง เนี่ย แล้วตัวนี้เป็น Drive Mode นะครับ โห อยากลองขับเลยอะนะฮะ คอกระบะอย่างเรา ชอบเลย คือ แน่นอนเนาะ รายละเอียดมันก็ต้องนิดนึงแต่เรื่องความสวยเนี่ยเส้นสายได้แล้วอะแต่บันไดขึ้นรถ บันไดอลูมิเนียมแบบนี้ นี่ก็จะโดนตินะครับ เนี่ยฝุ่นดินเข้าไปยัดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาดีไซน์แบบชิ้นเดียว แน่นอนคุณบอกเป็นอลูมิเนียมแต่ นะทำเป็นสีดำก็ได้แต่เป็นชิ้นเดียว แต่โดยรวมเนี่ย ได้แล้วนะและยิ่งถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเทียบละลูกค้า เพราะเขาอยากได้กระบะไฟฟ้ากันอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าเอาเข้ามาขายแต่ผมดูดีไซน์ของหลายๆค่ายที่ทำกระบะไฟฟ้าออกมาไม่นับ FORD F150 Lightning นะที่มันแบบไฮโซไปเลย ตัวนี้โอเค แล้วทำเป็น4ประตูพร้อมขายแล้วนะครับ นะอย่างของเมืองไทยเนี่ยโตโยต้ายังเป็นคล้ายๆคอนเซปต์อยู่เลยนะครับสำหรับตัว single cab หัวเดียว ตัวนี้ชัดเจนเลย นะฮะว่าทำเป็น4ประตูรุ่นแบบ รุ่นที่เขานิยมใช้กัน นะฮะก็วิ่งได้ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับแต่ยังไม่ได้พร้อมขายนี่คือสเปคที่แบบว่า ทำไว้นะฮะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับ ฉางอันก็น่าสนใจนะครับมีโอกาส ก็ลุ้นให้เขามาเมืองไทยเหมือนกันนะครับตอนนี้เขามาแล้วมาในแง่ของ การศึกษา นะฮะ เลือกอยู่ว่าจะเอารถอะไรมาขายนะครับแต่ถ้ามาขายถ้ารับการสนับสนุนจากรัฐบาลก็ต้องประกอบ นะก็รอดูกันเพราะฉางอันจริงๆเขารวยมากเขาใหญ่จริงๆนะครับสำหรับฉางอันในเมืองไทยอ่ะ แหมเขาสาร่วมดูพริตตี้จีนนิดนึงนะครับ นะฮะเป็นไงครับ นี่พอเราทักทาย นะคนไทยเราอัธยาศัยดีครับ ไงเขารู้ เรามาดูพริตตี้จีนนะครับ นี่ฮะ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฉางอันรอดูกันนะครับว่าเขาจะเริ่ม kick off นะทำธุรกิจจริงจังในเมืองไทยเมื่อไหร่รถแบบไหนที่เขาจะเอามาขายนะครับถ้ากระบะไฟฟ้ามาก็ดี นะครับมาเล็กมาใหญ่ก็ลองดูนะฮะเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเราก็กำลังสนับสนุนนะครับหลายคนก็พร้อมที่จะทดลองใช้ส่วนผมก็อยากจะทดลองขับอยากจะศึกษามันเหมือนกันอย่างที่ถามเมื่อกี้ มันยังไม่พร้อมขายแต่สเปคคร่าวๆเขาก็พอจะบอกเราได้ว่ามอเตอร์วางหลังนะครับ130 กิโลวัตต์แบตเตอรี่ขนาด 65 กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ 405 กิโลเมตรนะครับแต่ NEDC ปกติก็ลบไป นะฮะ 20% ก็วิ่งแถวๆ 380 กิโลเมตรก็โอเค นะครับ อาจจะ 350 นะ ถ้าลบไปถึงกับ 20 ซึ่งมันก็ดูไม่เยอะกับความเป็นรถกระบะ แต่เขาบอกว่ายังไม่ขายวันจะขายมันก็ควรจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ในความเป็นจีนน่ะต้นทุนมันต่ำ เขามีพันธมิตรมี partner ต่างๆ อยู่ในประเทศ เขาก็สามารถสั่งซื้อแบตเตอรี่ราคาถูกไปประกอบที่เมืองไทยก็ได้นะครับ ก็รู้จักไว้นะครับสำหรับฉางอันเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เขา เตรียมจะบุกตลาดเมืองไทยเช่นกันครับ ฝากสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ขอบคุณครับ